เออกล้องหน้าเลือดอยู่ อ้าว ได้เวลาเรียนแล้ว มายัง ลดเสียงก่อนจะได้ไหม
โอ้โห เอฟ ซี เข้ามาเร็วมาก
โอ้ย เอฟ ซี มาเร็วมากปีเตอร์คิดถึงแหละดูออก ดีว่าเรามีออนไลน์อะไรต่ออะไรอ่ะดูหนังสือแล้วก็เตรียมหนังสือให้เรียบร้อยวันนี้ใครกินข้าวอยู่ก็กินด้วยดูด้วยไปแค่หน้าครูก็แซบแล้วแซบแล้ว เข้าใจไหมวันนี้พูดกันไม่นานยี่สิบนาทีจบต้นกล้าหิวข้าวใครไปปิดปากเธอไว้ อาริยากำลังจะไปอาบน้ำโอ้
โอ้
มีกระทิบ เอ้ยจบก๊อฟแซบแซบก็หมายถึงครูเหรอลูก
ไปถึงครูเหรอลูก
แล้วแต่นะ ปีเตอร์อาบน้ำอยู่อาบขอภาพประกอบด้วยนะปีเตอร์ สวัสดีบุรพา ที่น่ารักเหมือนจักรยานนะครับเหมือนจักรยานนะครับ
เหมือนจักรยานนะครับ
ไหนมาแล้วแปดสิบเก้าเอาใครยังไม่เข้ามาเข้ามามาครับกินข้าวเอาเอาเอาก่อนเลยลูกนพมาศหนูสวยกับครูยินดีด้วยนะลูกยินดีที่สวยนะนพมาศนะ
นะ
อ่ะโอ้โหหมดคาบแล้ว ถ้าหนูรีบถ้าถ้าหนูรีบหนูเรียนตั้งแต่เมื่อวานเลยลูก แต่นนเติ้ลตื่นแล้วล่ะเติ้ลมามาเข้ามา ปุญญาพรอกหักค่ะค่ะทำบันทึกข้อความแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ อะไรนี่ปวีนาขอกินข้าวก่อนค่ะกินไปด้วยดูไปด้วยลูกกินไปด้วยดูไปด้วยก็ได้จะได้อร่อยเพราะครูแซ่บมากบอกเลยไม่ต้องใส่ชูรส
เลยไม่ต้องใส่ชูรส